เป็นการเริ่มต้นของการแปรรูปก็คือทำให้สุกก่อน การคั่วก็เป็นการทำให้สุกและก็หยุดปฏิกิริยาของการหมักนะครับ ให้หยุดลงแค่นั้นเป็นการฆ่าเชื้อที่เกิดจากการหมักนะครับ แล้วก็ทำให้มีกลิ่นมีรสนะครับที่ดีขึ้น ก่อนที่เราจะนำเม็ดโกโก้ไปคั่วหรือไปอบให้ร้อนให้สุกนั้น เราจะต้องทำการคัดแยก การคัดเม็ดก็เป็นการคัด เม็ดให้มันมีขนาดใกล้เคียงกัน เม็ดเล็กก็จะคัดออก เนื่องจากว่าเวลาเราไปคั่วแล้วเม็ดเล็ก เม็ดลีบเม็ดบางพวกนี้ มันก็จะทำให้เกิดการไหม้พวกของเรานั้นมันมีจำนวนมาก เราจะต้องแบ่งใส่นะครับ การแบ่งใส่ก็กลับประมาณเราเองว่า จะเท่าไหร่นะครับ จึงจะพอดีไม่มากไม่น้อยเกินไปในการคั่วแต่ละครั้งนะครับกระทะแรกอย่าเพิ่งใส่อะไรมากนักนะครับ อย่าเพิ่งใส่ เม็ดโกโก้ที่ตากแห้งลงไปมากนัก เพื่อที่จะเรียนรู้ว่าไฟของเรานั้น อ่อนหรือแก่ อย่างไร ใส่กำมือสองกำมือก็พอ ถ้าหากว่า เราคั่วแล้วนะครับเกิดมีควันนะครับออกจากกระทะมากมายก็แสดงว่าอันนั้นคือไฟของเราแก่เกินไปเราต้องเบาไฟลงนะครับ หลังจากที่มันได้ที่เรารู้มือเรียบร้อยแล้ว เราก็ ใส่ เม็ดโกโก้ของเราที่ตากแห้งแล้วลงไปมากขึ้น ก็ใส่ประมาณนี้นะครับ ก็คือเรียงแถวได้ประมาณหนึ่งชั้นนะครับ จากนั้นเราก็คั่ว ก็จะสังเกตว่า หนึ่งกระทะของเรานั้นไม่มีควัน นะครับ ไม่มีควันออกแสดงว่าไฟไม่เกินกระทะไม่ไหม้นะครับ อันที่สองก็คือก่อนที่เราจะ คั่วนั้นเราจะสังเกตว่าเม็ดโกโก้ของเรานั้นผิวมันจะด้าน นะครับ ผิวมันจะด้านไม่เป็นมันเงานะครับ หลังจากที่เราคั่วไปได้สักระยะหนึ่ง สัญญาณว่าใกล้ดีนั่นก็คือว่า มันจะมีกลิ่นหอมออกมานะครับ ให้คนคั่วได้รับรู้กลิ่นของมัน หลังจากนั้นแล้วครับก็จะมีเม็ดแตกนะครับ ได้ยินเสียงเม็ดแตก หลังจากนั้นอีกนิดนึงถัดมาก็จะ มีควันนะครับ ควันที่เกิดจากการคั่วของเรานี้ นะครับ เกิดขึ้นหรือจะเบาไฟก็ได้นะครับ ตรงนี้เปลือกของมันก็จะเริ่มเป็นมันเงา ส่งกลิ่นหอมตลบอบอวนนะครับ เดี๋ยวเราจะรอให้มันเกิดเสียงอีกสักครู่หนึ่งนะครับสักสี่ห้าแปด นะครับตอนนี้เม็ดของเรานั้นเริ่มเป็นมันเงานะครับท่านผู้ชมก็ได้ยินเสียงแล้วนะครับว่ามันเริ่ม เม็ดกับเปลือกนั้นเริ่มแยกออกจากกัน หลังจากนี้แล้วควันมันก็จะเริ่มหายไปเพราะผมเบาไฟแล้วก็ปิดไฟลงนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาเช็คดูนะครับอันนี้มันก็จะเริ่มกรอบนะครับแล้วก็แกะเมล็ดออกจากเปลือกได้ง่ายๆและสำคัญก็คือว่าจะเห็นว่า เมล็ดนั้นมันมีผิวมันเงาตอนนี้ยังเต็มไปด้วยความร้อนอยู่นะครับถ้าเราทิ้งไว้ในกระทะอย่างนี้มันก็จะเกิดการ สุกมากยิ่งขึ้นหรือสุกจนขมหรือสุกจนแก่หรือคั่วแก่นั่นเองนำทั้งหมดนี้ ไปเทใส่ในถาดนะครับเพื่อให้หยุด ความร้อนหรือคลายความร้อนออกนั่นเองเราก็นำมาใส่นะครับตรงนี้ เกลี่ยกระจายผึ่งลมลักษณะอย่างนี้ มันก็จะทำให้ความร้อนที่อยู่ในเมล็ดนั้นค่อยๆคลายออกไป นะครับ อันนี้เราก็จะได้โกโก้นิปนะครับเมื่อได้โกโก้นิปแล้วเราก็สามารถที่จะนำไปแปรรูปการแปรรูปนั้นก็จะทำเป็น เป็นผงก็ได้ หรือจะไป บีบอัดเอาน้ำมันก็ได้